สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้นัดพาสังเกตข้างนอกค่ะ จะมาเบิงพามาเบิงอ่า อากาศกำลังดีค่ะกำลังอุ่นขึ้น ช่วงนี้ หิมะเริ่มหายค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องเบิ่งว่าสิมีผักอิหยังให้เราได้ เก็บเบิงหรือว่ามีอิหยังน่าสนใจนอกจากผักอะ เราก็สิออกมา สังเกตเบิ่งจ้ะ ธรรมชาติข้างนอก วันนี้พาย่างเล่นจ้ะ ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนหน้าก็สดเด้อค่ะเด้อ หน้าเริ่ม แห้งเริ่มเทาขึ้นขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไป เบิ่งบรรยากาศ ข้างๆว่ามีหยังเนาะ อืม ก็ไม่มีอะไรจ้า แล้วก็พาออกมาส่องๆซื่อๆวันนี้ วันหยุด วันอา วันเสาร์ ออกจะเป็น อ่า สวนแบบ แดดๆแน่จักหน่อยจ้ะมื้อนี้ ต้นซากุระ ต้นซากุระ เปลือกซากุระ เมืองเมืองแบบธรรมชาติมากเลยค่ะ สวยดี ธรรมชาติมากแล้วก็ มีต้น อิหยังก็ต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์นให้เรา ให้เราเบิ่ง เพราะว่าหิมะมันละลายเนาะหิมะละลายเขาก็จิ มี เขียวๆแบบนี้ขึ้นมาจ้ะยังบ่มีคนเข้ามาปานใด เพราะว่า มันเพิ่งจะหิมะละลาย หิมะละลายหายไปก็ อืม สวยดีไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ ของกินก็เริ่มมา นี่ป่าหน่อไม้ หน่อไม้ออกแต่ปีที่แล้ว เดี๋ยวเขาก็มีคนมาตัดเพราะมัน มันเคี่ยงเนาะ หน่อไม้น้อย คือหน่อหน่อไม้โจดหน่อไม้ไผ่บงบ้านเราเลย ป่องมันจะแบบ บ่ บ่นั่นนะ ใบไผ่อันนี้ หมีชอบกินแน่ๆเลยเนี่ย หมี ตอไม้เก่าๆจ้ะ น่ามีเห็ดมากๆเลย น่ามีเห็ดมาก ผักกูดก็สิลังสิออกจ้ะ ผักกูด อันนี้จะเป็นเชื้อเห็ด เชื้อเห็ด อือหือ ไม่รู้ต้นอะไรอย่างค่ะ ต้นใหญ่มาก เหมือนต้นโพต้นไทรเลยค่ะ ต้นนี้สวย คงจะหลายพันปี ไม่แน่ใจ แต่ว่าแม่นต้นอ่า ไม่ใช่ต้นซากุระ ต้นใหญ่สวยมากเลยค่ะต้นนี้ เปลือกของต้นสนมาซึมันก็จะลอกออกทุกทุกปีเลยจ้ะ สีแดงสวยมากเลยค่ะ ต้นใหญ่ ออกแดงๆ ที่จะมันมีจะมีเห็ด ต้นสูงมากเลย อืม ลูกสน ลูกสนร่วง เต็มเลย ไม่รู้ใครเก็บมากองกองทิ้งไว้หรือเปล่า น่ารักดีจ้ะ อันนี้ต้นสนต้นใหญ่เลยค่ะ ต้นสนใหญ่มาก ใบสวยมากค่ะ อืม สนใจแต่ยังไม่มีของให้เก็บจ้ะ ไม่มีอย่างมาเก็บ ก็ออกมาเบิ่งเนาะ บ่ได้เก็บเฮากะสังเกตซื่อๆอ๋อนี่ยังทีนี้แต่หมากอันนี้เราจะหมากไอ้สนชนิดหนึ่ง ลูกมันจะน่ารัก นี่นาดันจะไปปลูก กำลังงอกออกมาเลยค่ะนี่กำลังงอกสน อันนี้กระรอกมากินจ้ะ กระรอกหนูชอบกินเยอะแยะมากมาย มันตกอยู่ สวยดีทั้งนั้นเลยค่ะ มีคนมาตัดต้นสน ต้นสนถึงไว้หืมหลายปีเลยสงสัยมันจะอ่ามันจะเคี่ยงเนาะ แล้วก็เลยตัด เราคิดว่าเห็ดจะเกิดเยอะเลยค่ะ นี่ถ้าเกิดมันเน่าอย่าทิ้งปล่อยทิ้งทิ้งไว้ เห็ดจะเกิด เห็ดขอนสน อาจจะมี แต่ตอนนี้ยังคงบ่มีจ้ะเพราะว่า อ่า มันยังบ่ทันได้ออก มันหนามเนาะ เห็ดเต็มเลยเฮ้ย อันนี้นี่คือใบไม้ที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เหมาะเอาไปทำปุ๋ยมากเลยปุ๋ยหมัก เอาไปใส่ผักกะสิงามนั่นนี่ ไม่น่าละต้นไม้อยู่ในภูเขามันจะสวยเพราะว่าใบไม้มันจะร่วงร่วงแล้วก็ถมกันหลายๆปี เนี่ยหักก็จะเปื่อยไปอย่างเงี้ย ทั้งหมดมีรากออกมาแล้วค่ะ พร้อมโต นี่รากออก เยอะเลยค่ะหล่นเต็มเลยหล่นเต็มดินเลยค่ะ